อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
อยากให้ลูกๆทุกคนนะคะ มีความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่เนี่ยท่านตายแทนลูกได้เชียว อย่างที่เรื่องที่คุณครูเขียนไป คุณแม่ทุกๆท่านเนี่ยมีโอกาส ลูกรีบกอดซะ เพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดท่านจะอยู่กับเรา หรือไม่อยู่กับเรา วันนี้คุณแม่ยังมีรีบกอดท่านเสีย ก่อนที่จะไม่มีให้กอด ความจริงข้อนี้ได้กับครูเองนะคะ เพราะคุณครูเนี่ยตื่นเช้ามา เพราะว่าเมื่อวานเย็นเนี่ยครูยังนั่งทานข้าวกับคุณแม่อยู่เลย แต่ตื่นเช้ามาเนี่ยคุณแม่ได้นอนเสียชีวิตบนที่นอน แต่ว่าครูได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ ได้ตอบแทนพระคุณของท่านมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่ยังนึกถึงคุณแม่ ก็จะเต็มตื้นในความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยทำให้แม่ อย่าให้คิดถึงคุณแม่แล้วต้องกล่าวว่า รู้อย่างนี้เราทำอย่างนี้ให้แม่ซะดีกว่า หรือรู้อย่างนี้เราไม่เถียงคุณแม่ เพราะถึงเวลานั้นมันก็สายเกินไป ครูอยากให้ลูกๆทุกคนมีความรู้สึกดีๆ เมื่อวันหนึ่งเราได้นึกถึงแม่ เราจะได้เกิดความรู้สึกว่า เราได้ทำดีที่สุดเพื่อแม่แล้ว เราไม่เสียดายที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ เพราะลูกทุกคนคืออนุสาวรีย์ของความดีที่แม่สร้างไว้ เมื่อแม่จากเราไป ความดีของเรานี่แหละ ที่จะทำให้ทุกคนกล่าวถึงเราว่า ลูกใครหนอ พ่อแม่สอนมาดี แม่ก็สอนมาดีนะนี่ ลูกถึงได้ดีเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อคุณครูเถอะค่ะ ความดีที่คุณทำน่ะ คืออนุสาวรีย์ที่คุณจะทำให้คุณแม่ บุญที่คุณทำทุกวันนี้ ก็จะส่งผลบุญถึงคุณแม่ของคุณ ไม่ว่ายามที่ท่านจะยังมีชีวิต หรือเสียชีวิตไปแล้ว นึกถึงพระคุณแม่ ทำดีเพื่อแม่ทุกวันนะคะ